สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พามาดูน้องจีจี้กับต้นสตรอเบอรี่ค่ะ วันนี้สตรอเบอรี่เริ่มมีดอกออกบ้างแล้ว พี่จีจี้ จีจี้ครับ จีจี้ จีจี้ไม่กัดสตรอเบอรี่ของแม่นะลูกนะ ได้ยินไหม ทำความสะอาดขนอีกแล้ว จีครับ พี่จีครับ ไหนเป็นอะไรตัวยีอะไรนี่ฮะมันมีอะไรตัวอะไร จีครับ สำหรับจีจี้นี้เป็นพันธุ์บางแก้วนะคะ พันธุ์บางแก้วกลายแล้ว ไหนดูสิบางแก้วหน้าตาเป็นแบบไหน หน้าตาจริงๆแล้วหูไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าศึกรักไปแย่งตัวเมียกัน ก็เลยได้หูเป็นแผล หูเลยเป็นแฉกค่ะ หูเป็นแฉก เลยได้หูเท่ากันเลย ทีนี้ไหนดูหน้ารอก่อน ดูหน้ารอก่อนเนี่ยบางแก้วนะคะ ลักษณะของพันธุ์บางแก้ว เขาจะมีขนสองระดับค่ะ ตรงขาจะมีขนเป็นสองระดับ เป็นหมาพันธุ์ไทยค่ะพี่จีจี้กับสตรอเบอรี่ของแม่ นี่ไอ้หล่อจังเลยหล่อจังเลย เย้งอนอีกละงอนอีกละ ไหนแม่ดูสิทำไงยี่ทำอะไรอย่างนั้น ทำอะไร ชอบไปมุดรั้วบ้านคนอื่นนะคะ นี่ทำให้หน้าเป็นแผลไปทุกวันเลย จีจี้ครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน นี่แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามา เล่นกับจีจี้ค่ะแต่เช้าเลย